สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ สวัสดีน้องๆชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้นะคะพี่แนนก็ได้รับนะคะหน้าที่ <laughs> อันสำคัญนะคะที่จะมาสอนน้องๆนะคะ เรื่องแรกที่น้องๆต้องเรียนเลยก็คือในชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นี้นะคะ เรื่องแรกก็คือจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน ต้องมากกว่า หนึ่งแสน นะ เท่ากับ หนึ่งแสน ไม่ได้เลย ต้องมากกว่าแล้ว เพราะเราเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป สาม มาแล้วนะคะ จำนวนที่ ไม่เกิน หนึ่งแสน แต่ว่าพอป สี่ เนี่ยเราก็จะมาเรียนจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะพี่แนนจะมาสอนตั้งแต่เบสิกเลยก็คือตั้งแต่การเขียนเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เขียนตัวเลขไทยแล้วก็เขียนตัวหนังสือเลยนะคะ เพราะพี่แนนอยากให้น้องๆได้ไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค มาดูสิ หนึ่งแสน เราจะรู้ได้ไงว่าอ่านว่า หนึ่งแสน เนี่ย นะ หนึ่งแสน เนี่ย หนึ่งแสนมีศูนย์ ห้าตัวใช่ไหมลูก ตัวสุดท้ายทางขวามือจะเป็นหลักหน่วยนะคะ แล้วเราก็ไล่มาเรื่อยๆ อันนี้เป็นหลักสิบใช่ไหมลูก ซ้ายมือเป็นหลักสิบ แล้วต่อมาก็เป็นหลักอะไรลูก ตอบพร้อมกันเลย หลักร้อยนะคะ แล้วต่อมาก็เป็นหลักอะไรลูก นะ พันใช่ไหมลูก แล้วก็หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นนะคะ แล้วก็ตัวเลขหนึ่งก็คือหลักแสนนั่นเองนะคะ หลักแสนนั่นเอง แล้วเวลาทีเนี้ยเวลาน้องอ่านน้องจะรู้เลยว่าไล่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนไล่มาทางซ้ายแบบนี้ เรื่อยๆนะ เรื่อยๆนะ อ่ะ มาดูกันดีกว่านะคะ มาดูกันดีกว่า นี่นะ ตัวเลขนะคะ น้องๆเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกเป็นกันหรือไม่ เป็นกันหรือไม่ อ่ะ มาดูซินะคะ เลขหนึ่งเขียนยังไง เลขสองเขียนยังไงนะ อันนี้เลขฮินดูอาราบิกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ศูนย์ อันนี้คือเลขฮินดูอาราบิก ส่วนตัวเลขท้ายเลขหนึ่งก็เขียนแบบนี้วงกลมนะคะ เลขสองไทย เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์นะ เขียนปกตินะคะ ส่วนถ้าเป็นตัวหนังสือนะคะ พี่ขอมาเขียนข้างล่างแล้วกันนะคะ ถ้าเป็นหนึ่งก็เขียนหนึ่งปกติหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง สองใช่ไหมลูก สามนะคะ สี่ สองอีกสี่ไม่เอกสี่ ห้า หก เจ็ด แแปด เก้า แล้วก็ศูนย์ลูกนะทำเป็นเล่นไปนะนะเด็กๆบางคนสมัยก่อนนี้พี่แนนสอนนะคะเขียนไม่ได้เลยนะเขียนไม่ได้เขียนไม่เป็นนะคะตอนนี้ก็เป็นกันหมดแล้วนะคะ มีไม้ไอติมอยู่เห็นไหมลูกไม้ไอติมอยู่สองแท่งเป็นหลักล้านก็ต้องเป็นกี่ล้านลูกสองล้านใช่ไหมลูกเห็นไหมสองล้านนะเท่าไหร่ลูกกี่แสนไม้ไอติมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะหกแสนนะคะ กี่หมื่นลูกหนึ่ง สอง สาม สี่อ้าวสี่หมื่นใช่ไหมลูกหนึ่งพัน หนึ่งพัน สองร้อยอันนี้เลขสองลูกเลขสองนะหลักสิบคืออะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็คือห้าหลักสิบก็คือห้าหลักหน่วยคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ้าวตรงนี้ต้องเป็นเลขเก้านะลูกนะตรงนี้ต้องเป็นเลขเก้า อืมเลขเก้านะ นะเลขเก้าไทยเลขเก้าอาราบิกนะนี่พี่ขอลบเลขแปดตรงนี้ออกนะผิดนะต้องเป็นเลขอะไรลูกเลขเก้าเขามีเก้าเอาใหม่พี่นับผิดหรือเปล่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้พี่นับถูกแล้วโอเคไหมเขาพิมพ์ผิดอันนี้ไม่ใช่นะนี่พี่ค่าทิ้งนะคะนะคะก็อ่านว่าอะไรลูกสองล้านหกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้านั่นเองนะคะตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นเลขเก้าเลขแปดไม่เอานะลูกเปลี่ยนเป็นเลขเก้าเลยนะคะ เขียนเป็นเลขไทยก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเขียนเป็นตัวหนังสือได้ไหมลูกได้นะโอเคนะไปต่อไปต่อมาดูตัวอย่างแรกกันดีกว่าเพราะฉะนั้นเด็กป สี่ ส่วนใหญ่ได้กันอยู่แล้วนะคะนะช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่เป็นเบสิกนะคะเบสิกว่าเบสิกก็คือเป็นพื้นฐานนะคะเป็นการทบทวนตั้งแต่ของป สาม ต่อเนื่องมากระทั่งถึงป สี่ อ่ะน้องๆลองนับดูสินะคะ สามล้านเอาเขียนเลขสามไปก่อนเลยลูกอันนี้เขาให้ใส่เลขฮินดูอาราบิกอ่ะเลขสามก็สามไปก่อนเลยสามล้าน กี่แสนลูกหนูก็นับไม้ติมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะเก้าใช่ไหมลูกกี่หมื่นลูกหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคสี่ใช่ไหมลูกอ้าวกี่พันลูกหนึ่ง สองอ่ะสองอ้าวหลักร้อยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคได้ห้าร้อยใช่ไหมลูกหลักสิบหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคเอาเราก็ใส่สี่ใช่ไหมลูกหลักหน่วยไม่มีไม่มีเราต้องใส่เลขศูนย์แล้วเราค่อยมาใส่ลูกน้ำทีหลังลูกนับมาสามตัวแล้วก็ใส่ลูกน้ำครั้งหนึ่งนับมาสามตัวแล้วก็ใส่ลูกน้ำครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะพอจะทำกันได้ไหมคะอ่ะถ้าเป็นตัวเลขไทยตัวเลขไทยก็จะเป็นอะไรลูกสามอะไร สามใช่ไหมลูกเก้าเนี่ยสี่ ได้นะ สอง เออ ห้า ใช่ไหมลูก สี่ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ ศูนย์ แล้วหนูก็ค่อยๆใส่ ลูกน้ำหรือว่าคอมมานั่นเอง ก็จะเป็นแบบนี้ อ้าว ไหนลองดูอีกข้อสินะ ลองดูอีกข้อโดยที่พี่ให้เวลาทำก่อนนะ ให้เวลาทำก่อน ทำได้เปล่า อืม ได้อยู่แล้วล่ะ ใช่ป่ะ อืม มีทั้งหมดห้าข้อนะคะ มีทั้งหมดห้าข้อ แต่เดี๋ยวพี่จะสอนแค่สองข้อและอีกสามข้อให้หนูไปทำเป็นการบ้านนะคะ ไปทำเป็นการบ้านนะ แล้วก็ เดี๋ยว มาเฉลยกันในวันพรุ่งนี้ดีไหมคะ เออ ดีสิใช่ไหมคะ <laughs> โอเค หวังว่าน่าจะเสร็จกันทุกคนแล้วล่ะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค เก้าล้าน ใส่เลขเก้าก่อนเลยลูก เก้า นะคะ กี่แสนลูก หนึ่ง สอง สาม ต่อไปลูก กี่หมื่นลูก สอง หนึ่ง สอง เห็นไหม เออ ต่อไปหลักพัน เห็นไหม หลักล้านแสนหมื่นพัน ได้หมดเลยเนี่ย หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านเนี่ย มันมีไม้ไอติมหมดเลย เพราะฉะนั้นหนูใส่ไปได้ตามปกตินะคะ อันนี้เป็น สอง สองอะไรคะ สองหมื่นนะคะ สองหมื่นนะคะ ต่อไปเป็นกี่พันลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เป็น สี่พัน หนึ่ง สอง อันนี้ก็สองร้อยนะคะ อันนี้เป็น กี่สิบละลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็เป็นห้าสิบใช่ไหมลูก ห้าสิบเท่าไหร่มาดูหลักหน่วยดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้ก็เป็นเลขแปด ได้ไหมคะ แล้วหนูก็ค่อยๆใส่ลูกน้ำหรือว่าคอมมาทีละสามตัว สามตัวนับจากข้างหลังมา พอจะได้ไหมนะ น่าจะพอได้นะ อ้าว มาดูเลข ไทยลูกก็เป็นเก้า สาม สอง สี่ ใช่ไหมลูก สอง ห้า แล้วก็แปดลูกนะ หนูก็ใส่คอมมาปึ๊บ พอจะได้นะ ทำได้นะ เออ นะ อีกสามข้อนะคะ พี่ฝากไปเป็นการบ้านนะคะ จดไว้เลยนะ พี่ฝากไปเป็นการบ้านเนี่ยนะ หนูก็จดไปตรงนี้ เออ ฟืบ เนี่ย หนูลากมาเลย homework ตรงเนี้ยการบ้านนะคะ ฝากไปเป็นการบ้านนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มา เดี๋ยวพี่มาเฉลยให้นะคะ เอาต่อมานะคะ มาดูในเรื่องของจงเขียนเป็นตัวเลขไทยและเลขฮินดูอาราบิก นะคะ จงเขียนเป็นตัวเลขไทยและเลขฮินดูอาราบิก เวลาเราทำทุกครั้งนะลูก หนูให้หนูอ่านคำสั่งก่อนนะคะลูก ว่าเขาเนี่ย ให้หนูทำอะไรหนูจะได้ตอบถูกนะคะบางทีเขาสามเขาถามสองคำถามสามคำถามอย่างเงี้ยเราต้องตอบให้ครบด้วยไม่งั้นเราจะได้คะแนนไม่ครบทั้งๆที่เราก็ทำได้โอเคไหมคะอยู่ที่โรงเรียนนะ อ่ะตัวตัวหนังสือก็คือ สองหมื่น ใช่ไหมลูก สองหมื่น โอเคเราตัดที่หมื่นก่อน สี่พัน ตัดที่พันก่อน สามร้อย ตัดที่ร้อยก่อน ยี่สิบ ตัดที่สิบก่อนเอ็ดก็ไว้ที่หลังเห็นไหมนะคะเราจะมีตัวเลขทั้งหมดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวเห็นไหมนะคะ สองหมื่น อ่ะเราก็เขียนเลยอาราบิก สองหมื่น อ่าหลักพันมาต่อใช่ไหมลูกอ่าหลักพันก็เป็นเท่าไหร่ลูกหลักพัน สี่พัน ใช่ไหมลูกสามร้อยอ่าหลักร้อยยังอยู่ก็สามร้อย ยี่สิบ ยี่สิบคำว่ายี่ก็คือสอง ยี่สิบเอ็ดนะคะแสดงว่าหลักหน่วยก็คือถ้าลงท้ายด้วยเอ็ดนี่ก็คือเลขหนึ่งนะลูกนะอันนี้คือเลขหนึ่งนะลูกนะนะยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนะหนึ่งร้อยเอ็ดเนี้ยก็คือเลขหนึ่งนั่นเองฟึบเห็นไหมเออหนูก็ค่อยๆใส่ลูกน้ำจากข้างหลังมานับสามตัวแล้วก็ใส่ลูกน้ำพอจะได้ไหมลูกอันนี้แบบง่ายๆก่อนนะคะแบบง่ายๆก่อนแล้วหนูก็เขียนตัวเลขไทยตัวเลขไทยก็คือเท่าไหร่ลูกสอง ใช่ไหมลูกสี่ใช่ไหมลูกเออลูกน้ำนะคะสาม สอง หนึ่งนะคะแบบนี้ได้เลยนะคะ นะเอาให้คล่องนะเอาให้คล่องเอาให้คล่องใครที่ทำเร็วกว่าพี่แนนก็ทำได้เลยแล้วเวลาพี่แนนมาเฉลยก็ขอให้หนูเงยหน้าขึ้นเพื่อดูนะคะก่อนนะคะจะได้ไม่เอ่อจะได้ตรวจไปด้วยนะคะแล้วก็จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม ต่อไปสองแสนอ้าวคำว่าแสนตัดก่อนนะคะนะคะสามพันตัดก่อนห้าสิบอ้าวตัดก่อนฟึบมีแค่นี้นะคะหลักหลักสองแสนอ่าเลขสองหนูเขียนสองไว้ก่อนเลยนะคะ เอ่อแสนแล้วรองลงมาจากแสนคือหลักอะไรลูกรองลงมาจากแสนก็คือหมื่นมีไหมไม่มีหมื่นหนูใส่ศูนย์อะไรที่ไม่มีใส่ศูนย์ตามทันไหมลูกนะคะอย่างเงี้ยอย่างสองแสนเนี่ยนะต่อไปมันต้องตามด้วยคำว่าหมื่นใช่ไหมเออรองลงจากหน่วยเล็ก ของรองลงมาจากแสนก็คือหมื่นใช่ไหมลูกนะรองลงมาก็คือหมื่นมันไม่มีหนูก็ใส่ศูนย์เข้าไป ต่อไปรองจากหมื่นก็คือพันหลักพันมีไม่มีมีก็ใส่สามใช่ไหมลูกนะ หลักพันแล้วต่อไปต้องเป็นหลักร้อยหลักร้อยมีไหมไม่มีก็ใส่ศูนย์นะคะหลักสิบมีไหมมีลูกห้าหลักหน่วยมีไหมลูกไม่มีเพราะมันสิ้นสุดแค่สิบก็ใส่ศูนย์อะไรไม่มีก็ใส่ศูนย์ไปเลยนะคะอะไรไม่มีก็ใส่ศูนย์ไปเลย แล้วก็นับมาซ้ำ สามตัวแล้วก็ใส่ลูกน้ำพอได้ไหมอันนี้หนูก็เขียนตามมาเลยสองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยแบบนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูลองดูนะลองอีกลองอีกนะตรงนี้บางคนอาจจะยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ก็ให้น้องๆพยายามก่อนนะ เจ็ดแสน โอเคขั้นที่แสน สามหมื่นโอเคลองจากหลักแสนมีหลักหมื่นนะคะหลักพันมีไหมเนี่ยคราวเนี้ยไม่มีมีแต่หลักร้อยรู้แล้วหลักพันเราต้องใส่ศูนย์แน่นอนหนึ่งร้อยสาม สามนี่คือหลักหน่วยนะคะหลักสิบไม่มีมีหลักหน่วยเลยนะหนูก็ใส่ไปเลยเจ็ด แสน นะคะสามหมื่นหลักหมื่นมีนะคะเออ สามหมื่น หนึ่งร้อยหลักพันไม่มีใส่อะไรลูกศูนย์ลูกนะหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งหลักสิบมีไหมลูกลงท้ายด้วยคำว่าสิบไม่มีก็ใส่ศูนย์นะคะเลขสามนะเลขสามเลขสองเลขสี่เลขห้านะถ้าลงท้ายก็เป็นหลักหน่วยไปเลยนะคะก็ตรงนี้ก็เป็นเลขสาม อืม โอเคไหมได้ไหมลูกอันนี้ก็เป็นเจ็ด สามศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วก็สาม ได้ไหมได้นะคะอ้าวต่อไปอีกข้อหนึ่งและอีกสองข้อพี่ให้ไปเป็น homework นะคะให้ไปเป็น homework อ้าว สามล้านอ่ะล้านมีแสนมีไหมไม่มีมีที่หมื่นโอเคขีดหมื่นไว้ หกพันอ้าวจากหมื่นมาพันอ้าวหลักพันเขียนไว้จากหลักพันเป็นหลักร้อยเก้าร้อยมีอ้าวคำว่าร้อยอ้าวต่อไปคำว่าสิบมีโอเคอ้าวแล้วก็มีหลักหน่วยด้วยคราวนี้นะสามล้านโอเคหลักแสนมีนะหลักแสนมีไหมโอ้ไม่มีก็ใส่ศูนย์ไปนะลูกนะไม่มีก็ใส่ศูนย์ไปห้าหมื่นอ้าวห้าหมื่นมีนะคะลองจากหลักหมื่นก็คือหลักพันหกพันมีลูกนะลองจากหลักพันคือหลักร้อยหลักร้อยมีคือเลขเก้านะคะยี่สิบยี่สิบคำว่ายี่พี่บอกแล้วมันคือเลขสองนะยี่สิบสี่ลงท้ายด้วยเลขอะไรก็คือคำว่าสี่ห้าข้างหลังนี่คือหลักหน่วยก็คือสี่ เนี่ยหนูก็สามตัวนับจากข้างหลังแล้วก็ใส่ลูกน้ำทีหนึ่งแบบนี้เป็นต้นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสามศูนย์ ห้า หกเก้าใช่ไหมลูกสองแล้วก็สี่นั่นเองนะคะ นี่ อ่ะอีกสองข้อไปทำเป็น homework นะคะ homework นะแล้วก็พรุ่งนี้มาเฉลยกันในส่วนของวันนี้นะคะ อ่ะต่อไปนะ จงเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะจงเขียนเป็นตัวหนังสือตัวอย่างนะคะตัวอย่างนะพี่จะให้ตัวอย่างทุกครั้งเพราะว่าน้องๆกลับไปทำที่บ้านเผื่อว่าไม่เข้าใจก็จะได้มีตัวอย่างไว้ดูหรือเวลาพี่ให้น้องๆทำที่นี่นะคะทำไปกับพร้อมพี่เลยก็จะมีตัวอย่างให้น้องๆดูด้วยนะคะโอเคอ่ะมาดูกันนะ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย ตรงนี้อ่านว่าอะไรลูก หนูก็นับก่อนเลยเนี่ย หน่วย สิบ ใช่ไหมลูก อ้าว เลขเจ็ดนี่คือหน่วย เลขสองนี่คือสิบ หน่วยสิบ แล้วต่อไปเป็นอะไรลูก ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน โอเค แสดงว่าตรงนี้หลักล้าน ตัวสุดท้ายคือหนูต้องหาก่อนว่าตัวซ้ายมือสุดน่ะ มันคือหลักอะไร ถ้ามันคือหลักล้านหนูเริ่มได้เลย สองล้าน ตามไปก็คือ สามแสน ตามไปก็คือ เท่าไหร่ลูก สี่อะไรลูก สี่หมื่น ตามไปก็คือ ห้าพัน ตามไปก็คือ เก้าร้อย เลขสองก็คือยี่ลูกนะ ยี่ ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบ ลงท้ายด้วยเจ็ดก็คือ ยี่สิบเจ็ด อันดับแรกเวลาเขียนไปตัวหนังสือหนูต้องนับก่อน ตั้งแต่ขวามือไล่มาถึงซ้ายมือดูว่าซ้ายมือสุดเนี่ยมันคือหลักอะไร อย่างเช่นตรงเนี้ยดูนะเลขแปดนะ ดูก่อนนะใครที่เขียนอยู่อย่าเพิ่งดูอะไรนะ ดูพี่แนนก่อนตรงนี้ อ้าว ตรงนี้เลขแปดคือหลักหน่วย อ่ะ พูดตามหน่วย ต่อไปเป็นสิบ ดูด้วย ร้อย พัน หมื่น แสน โอเค รู้และเลขสามเนี่ยคือแสนนะคะ เลขสามนี่คือแสน หนูก็จะมาเริ่มได้ว่าตรงนี้มันคือสามแสน เนี่ยเห็นไหม หนูจะเริ่มได้ละ สามแสน อ้าว แล้วรองจากแสนก็คืออะไรลูก หมื่น ใช่ไหมลูก นะ มันคือเลขอะไร หก หกอะไรล่ะ ก็หกหมื่นนะสิลูกนะ หกหมื่นนะลูกนะ เออ แล้วรองจากหมื่นก็คืออะไร พัน แล้วพันมันมีไหม ไม่มี ไม่ต้องเขียน เพราะมันเป็นเลขศูนย์เนี่ยเห็นไหมลูก นะ อ้าว พันไม่มี ไม่ต้องเขียน ต่อไปก็เป็นร้อยเลย ก็เป็นสี่อะไรลูก สี่ร้อยนะคะ สี่ร้อยนะ เก้า นะ หลักสิบก็คือเก้า ก็คือเก้าสิบเท่าไหร่ลูก เก้าสิบ ลงท้ายด้วยเลขแปดก็คือเก้าสิบแปด นะ แบบนี้ ได้ไหมลูกนะ หวังว่าน่าจะได้ เพราะพี่จะให้ทำสามข้อและอีกสองข้อไปทำเป็นการบ้าน เพราะนั้นทำกับพี่ตรงนี้ให้เข้าใจก่อนนะคะ ทำกับพี่ตรงนี้ให้เข้าใจก่อน แล้วน้องๆก็จะได้ทุกข้อเลยนะ เชื่อพี่ เพราะว่าพี่สำเร็จมาแล้ว ผ่านมาแล้วนะคะ ลูกนะ แล้วพี่ว่าวิธีที่พี่สอนเนี่ย มัน มัน มันดีที่สุดแล้วสำหรับที่จะถ่ายทอดให้น้องนะคะ อ่ะ ต่อไปนะ อ่ะ หนูนับก่อนลูก นับตั้งแต่หลักหน่วยก่อน อ้าว ใครที่ยัง ยังไม่มีสติง่วงหนาวหาวนอนมา มาดูก่อนนะ เงยหน้าขึ้นมาลูกนะ เงยหน้าขึ้นมา เลขศูนย์คือหลักหน่วย พูด หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน โอเค เลขสี่เนี่ย เนี่ย หลักสุดท้ายเนี่ยมันคือล้าน เพราะฉะนั้นตรงนี้หนูต้องเป็นอะไรลูก สี่อะไร สี่ล้าน โอเคไหมลูก สี่ล้าน นะ สี่ล้าน สี่ล้าน แล้วหลักแสนมันคือ ฮะ สอง ใช่ไหมลูก หนูก็เป็นสองแสนใช่ไหม สองแสน นะรองจากแสนก็ต้องเป็นหลักหมื่นหลักหมื่นมีไหมไม่มีไม่ต้องเขียนตัวหนังสือใส่เข้าไปต่อไปหลักพันมีไหมลูกมีหลักพันมีถ้าหลักพันมีก็มันกี่พันล่ะ แปดพัน ก็เขียนไป แปดพัน หลักร้อยก็มีก็คือ แปดพัน เท่าไหร่ลูกเก้าอะไรเก้าร้อยเนี่ยเออเก้าร้อยนะเลขสองก็คืออะไรลูกพูดพร้อมกันยี่นะลูกนะยี่เลขสองคือยี่ยี่อะไรยี่สิบนะถ้าลงท้ายด้วยสิบแล้วมันคือเลขศูนย์นะคะลงท้ายด้วยสิบแล้วแสดงว่ามันคือเลขศูนย์เนี่ยนะมันคือเลขศูนย์นะเนี่ยตรงเนี้ยสิบเนี่ยคำว่าสิบเนี่ยก็คือลงท้ายด้วยเลขศูนย์เดี๋ยวพี่เขียนไว้ก่อนเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ นะลงท้ายด้วยสิบ คือเลขศูนย์ อืมคือเลขศูนย์ เอาต่อไปข้ออะไรลูกเออข้อสามนะคะข้อสาม อ่าหนูก็นับก่อนเลยเลขหกคือหลักหน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านโอเคเลขเก้าคือหลักล้านตรงนี้ก็จะเป็นอะไรลูกเก้าล้านสิคะมัวอะไรล่ะคะลูกเก้าล้านใช่ไหมลูกเก้าล้านสามอะไรลูกสามแสนเริ่มคล่องแล้วนะคะสามแสนสี่หมื่นนะคะสี่หมื่นหอมออือนอหมื่นไม่เอกหมื่นสี่หมื่นห้าพันนะคะเราตามไปเรื่อยๆเลยเพราะว่าเออยังมีอยู่ ห้าพัน หลักร้อยมีไหมไม่มีไม่ต้องเขียนเข้าไปนะคะลูกนะไม่มีก็ไม่ต้องเขียนนะคะหลักร้อยมันเห็นไหมลูกหลักร้อยมันเป็นเลขศูนย์ไม่ต้องเขียนมาเขียนที่หลักสิบก็เป็นแปดอะไรลูกแปดสิบนะแปดสิบเออแปดสิบเท่าไหร่แปดสิบหกไง นะ เออ นะพอได้ไหม อืม ได้สินะพวกหนูเก่งกันอยู่แล้วแหละทำได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อสี่กับข้อห้าเป็น homework ไปนะคะเดี๋ยวก็เฉลยพรุ่งนี้นั่นเอง อ้าวต่อไปจงเขียนในรูปของการอะไรลูกการกระจายจงเขียนในรูปของการกระจายนะคะ การกระจายก็คือการเขียนอยู่ในรูปของเอ่อ การบวกเลขกันนั่นเองนะคะการบวกเลขกันนะการบวกเลขกันยังไงอ่ะหนูมาดูก่อนเจ็ดเนี่ยนะหนูคือหลักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแสดงว่าหลักซ้ายมือสุดคือหลักแสน นะคะเวลาหนูเขียนตรงเนี้ยเลขสี่ตรงเนี้ยเอามาไว้ตรงนี้คำว่าแสนก็คือหนูอาจจะนับจากอะไรลูกนะนับจากเลขสี่ไปก็ได้นะคะเลขสี่เวลานับอะพี่แบบคือบางทีเนี่ยหนูดูนะ หนูจะเขียนสี่แสนใช่ไหมหนูต้องมานับจากข้างหลังหน่วยสิบร้อยพันหมื่นเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนงงใช่ป่ะนี่หนูดูนะ อ่ะหนูจะเขียนสี่แสนหนูเขียนยังไงหนูเขียนเลขสี่ก่อนหรือเขียนเลขศูนย์ก่อนบางคนถนัดอย่างนี้นะเดี๋ยวบางคนถนัดอย่างนี้หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนบางคนถนัดอย่างนี้โอเคไหมลูกก็สี่แสนไปแต่พี่เนี่ยถนัดแบบนี้นะพี่รู้ว่าหลักหน่วยอ่ะมันคือขวามือสุดแต่เวลาพี่มาเขียนเนี่ยพี่จะเขียนจากขวามือไปก็คือสี่แสนพี่ก็หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแล้วก็ใส่ลูกน้ำแล้วแต่คนถนัดนะโอเคไหมคะลูกแล้วแต่คนถนัดแต่เวลาการนับก็ให้หนูนับแบบหลักหน่วยเนี่ยอยู่ทางขวาเหมือนเดิมโอเคไหมลูกนะอยู่ทางขวาเหมือนเดิมอันนี้ก็ยังเป็นหลักหน่วยที่ถูกต้องเหมือนเดิมหน่วยอันนี้ก็เป็นสิบเหมือนเดิมนะคะลูกแต่เวลาเขียนน่ะคือพี่ไม่ถนัดที่จะเขียนเลขข้างหลังมาข้างหน้าไงเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่ไม่พี่ไม่ถนัดไงเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ไม่ถนัดแต่พี่ถนัดหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอย่างเงี้ยเออพี่ถนัดกว่าโอเคไหมลูกนะมันแล้วแต่นะคะว่าจะทำยังไงให้น้องเร็วที่สุดนะคะสำหรับพี่พี่จะสอนแบบที่พี่ถนัดละกันแล้วพี่คิดว่าน้องๆไปใช้มันก็จะเร็วด้วยนะไม่ต้องเขียนจากข้างหลังมาข้างหน้าหรือบางคนจะเขียนจากข้างหลังมาข้างหน้าก็ได้นะคะ โอเคนะตรงนี้ก็เป็นสีอะไรลูกสี่แสนต่อไปหลักหมื่นก็คือแปดหมื่นว่าเขียนไปเลยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นโอเคอันนี้ก็คือแปดหมื่นนะคะนับจากข้างหลังมานะสามตัวใส่ลูกน้ำนะคะ สามพัน อย่างนี้ก็เป็น สามพัน หน่วยสิบร้อยพันโอเคนะคะบวกกับเท่าไหร่ลูกอ่าอันนี้บวกบวกบวกหมดนะเจอเครื่องหมายบวกหมดนะบวกกับเท่าไหร่ลูกสองร้อยตรงนี้ใช่ไหมก็หน่วยสิบร้อยสองร้อยบวกกับอีกเท่าไหร่ลูกนะเลขหนึ่งก็คือหลักสิบก็สิบนะเลขหน่วยก็เจ็ดนะคะ เลขหน่วย เขียนเจ็ดอย่างเดียวไม่ต้องใส่ศูนย์นะคะอย่างข้อหนึ่งแบบเนี้ยหนูก็นับก่อนเลยว่าสี่เนี่ยมันอยู่หลักอะไรก็นับตั้งแต่เลขเจ็ดมาหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหลักสี่เนี่ยอยู่ในหลักแสนเวลาหนูเขียนหนูก็หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนโอเคลูกน้ำ นับจากข้างหลังมาไม่ใช่นับจากข้างหน้ามานะนับจากข้างหลังมาสามตัวก็ใส่ลูกน้ำไปบวกกับนะคะหลักแสนแล้วก็ต้องมาหลักหมื่นก็หน่วยสิบร้อยพันหมื่นนับสามตัวมาจากข้างหลังก็ใส่ลูกน้ำบวกกับอะไรลูกนะ หนึ่งพัน หน่วยสิบร้อยพันนะคะใส่น้ำไปบวกเท่าไหร่ลูกสามร้อยหน่วยสิบร้อยบวกกับเท่าไหร่ลูกหกสิบหน่วยสิบบวกกับเท่าไหร่ลูกเจ็ดจบ โอเคไหมพี่ก็ทำให้ดูสามข้อเหมือนเดิมและอีกสองข้อก็ homework กะ <laughs> เยอะเลยไหมล่ะ เยอะเลยไหมล่ะ เพราะว่าเราเรียนกันทั้งหมดเนี่ยหนึ่งเทอมเต็มๆไงลูกนะ หนึ่งเทอมเต็มๆ เพราะฉะนั้นเราพี่หนูก็ต้องช่วยพี่ทำการบ้านหน่อยนะคะ หนึ่ง หนึ่งเทอมเต็มๆนะ อ่ะ มันก็ดูหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนใช่ไหมลูก อ่ะ ตรงนี้เป็นหลักแสนอีกแล้วนะคะ หนูก็เป็นห้าแสนก็หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน นับจากข้างหลังสามตัวแล้วใส่ฟึบเลย บวกกับอะไรลูกนะ สี่หมื่นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นนะคะลูก บวกกับอะไรลูก ห้าพันหน่วยสิบร้อยพัน โอ้ ต่อไปลูก โห ทำแบบได้ลื่นมากเลยนะ ลื่นไหลมากเลย หลักร้อยก็คือสี่นะลูกก็เป็นหน่วยสิบร้อยนะคะ หลักสิบก็คือสิบก็คือบวกสิบ หลักหน่วยก็คือเจ็ด โอเค สงสัยจะรักเลขเจ็ดแล้วมั้งเนี่ย ลงท้ายด้วยเจ็ด สองข้อแหละ อ่ะ ต่อไปนะลูก หนูก็นับเลย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ตรงนี้อยู่ในหลักล้านนะคะ เวลานับก็เหมือนเดิมลูก หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน นับทีละสามตัวแล้วก็ใส่คอมมา ฟึบฟึบบวกกับเท่าไหร่ลูก บวกกับเท่าไหร่ บวกกับ สามอะไรลูก อ่า ดูสิ สามแสนก็หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน โอเคไหมลูก นะ บวกกับเท่าไหร่ลูก สี่หมื่นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นใช่ไหมลูก บวกกับเท่าไหร่ลูก ห้าพันหน่วยสิบร้อยพัน โอ้สบายมากลูก บวกกับอีกหลักร้อยไม่มีไม่ต้องใส่ไม่ต้องบวกศูนย์เข้าไปนะ แล้วก็ไปดูที่หลักสิบเลย หลักสิบก็คือแปดสิบ หนูดูตรงเนี้ย เออ หลักสิบมันต้องก็คือแปดสิบตรงเนี้ย บวกกับเท่าไหร่ลูก หก นะ จบนะคะ หลักร้อยไม่มีก็ไม่ต้องไปใส่มันลูกนะ ก็ไม่ต้องไปบวกมัน หรือหนูจะบวกก็ได้ แต่พี่ก็ไม่นิยมให้หนูบวกนะ เพราะมันก็เสียเวลานะ บวกศูนย์เข้าไปก็ไม่ได้มีค่าอะไรนะ เพราะฉะนั้นข้อสี่กับข้อห้าก็ให้หนูไปทำ homework นะจ๊ะ โอเคไหมคะ อืม อ้าว ต่อไปนะคะ ต่อไป นะ จงเขียนเป็นจำนวนและ จงเขียนเป็นจำนวนและ ดูสิ ทำกันได้ไหม จงเขียนเป็นจำนวนเนี่ย นะ เออ จงเขียนเป็นจำนวน เมื่อกี้จากการกระจายนะ เสร็จแล้วก็ตอนนี้ให้หนูเขียนเป็นจำนวนแล้วล่ะลูกนะ ให้เขียนเป็นจำนวน เขียนเป็นจำนวนเขียนยังไงนะลูก หึ เขียนได้เปล่านะ เขียนได้เปล่า เขียนได้เปล่า ได้ ทำไมจะไม่ได้อะลูก อันนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ใช่ไหมลูก หนูก็ใส่ไปก่อนเลย เลขสองนะ เลขสองที่มีอยู่เนี่ยใส่ไปก่อนเลยหลักแสน หลักแสนแล้วก็รองลงมาต้องเป็นหลักหมื่น ก็คือหน่วยสิบร้อยพันหมื่น อ่ะ ปรากฏว่าเลขสามอยู่หลักหมื่นพอดี ต่อไปหลักหมื่นก็ต้องรองมาคือหลักพัน ใช่ไหมลูก หน่วยสิบร้อยพัน โอเค อ้าว ห้า อ่าหลักร้อยมีก็คือเก้าใช่ไหมลูกหลักสิบมีก็คือสามหลักหน่วยมีก็คือสองเนี่ยนั้นรับจากข้างหลังไปสามตัวใส่อะไรลูกคอมมาก็จบแล้วก็คืออันนี้ก็คือการเขียนจำนวนจากตัวที่เขากระจายมาให้แล้วก็เขียนเป็นจำนวนเลยโอเคไหมคะลูกอ้าวต่อไปนะคะต่อไปทำให้ดูสามข้อเหมือนเดิมโอเคไหมลูกทำให้ดูสามข้อเหมือนเดิมข้อสองอันนี้หลักอะไรลูกหลักแสนนะคะพี่ไม่สอนนับและเพราะพี่สามเอ่อสอนนับมาหลายข้อแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นอะไรลูกแปดอะไรแปดแสนนะคะแล้วกี่หมื่นลูกหกหมื่นหกหมื่นเท่าไหร่ลูกสามพันเก้าร้อยหลักสิบมีไหมลูกไม่มีใส่ศูนย์แล้วก็ตามด้วยเลขหกนะคะแบบนี้เลยนะเอาต่อไปข้อสามอ่าต้องนับหน่อยตัวเลขเยอะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอันนี้สองล้านสองล้านเราต้องตามด้วยแสนหน่วยสิบร้อยพันหมื่นอ่าปรากฏว่าหน่วยสิบร้อยพันหมื่นได้มีหลักหมื่นไม่มีหลักแสนก็ใส่ศูนย์เข้าไปแล้วส่วนหลักหมื่นก็ใส่เลขสามหลักหมื่นมีต่อไปหลักพันหลักพันก็คือเก้าหลักร้อยก็คือเจ็ดหลักสิบก็คือหนึ่งส่วนหลักหน่วยก็คือห้านั่นเองอ้าวสามตัวใส่ลูกน้ำสามตัวใส่ลูกน้ำนับจากข้างหลังมาพี่เน้นย้ำเสมอพอจะได้ไหมได้ง่ายมากยิ่งกว่าปอกอะไรอีกปอกกล้วยเข้าปากอีกเพราะนั้น homework นะคะลูกเพราะนั้น homework โอเคพอจะได้ไหมเนี่ยได้นะคะพอจะได้ เก่งมากๆกันเลย